หน้าฝนพอดีนะครับ ก็มันเป็นเหตุ ยอดเน่าหมดเลยนะครับ ที่แต่งยอดเอาไว้ พอดีว่ามีแมง แมงตัวเล็กๆนะ มันจะเข้าไปกัดกิน ชอนชัยมากินยอดหมดเลยเนี่ย ยอดเน่าหมดเลย ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ต้นนะครับ ที่เน่าที่เสียหายไป จากแมงพวกนี้นะ เป็นแมงตัวเล็กๆ กัดกินยอดหมดเลยนะ อันตรายมากเลยนะ ช่วงหน้าฝนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ มะพร้าวทำไว้เป็นร้อยนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่ต้นนะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้ฮะ ยอดจะเน่า แมงมีแมงตัวเล็กเข้าไปกินยอดหมดเลย เป็นแมงด้วง ยอดจะเน่าหมดเลยนะ ทุกต้นนะ แล้วมันจะเลือกกัดกินนะครับ ต้นไหนที่มีรากสวยๆนะ ต้นนี้เห็นไหมรากสวยงามมากเลย มีรากที่สมบูรณ์มาก รากสมบูรณ์มาก และต้นนั้นจะไม่รอด และจะตาย แต่ถ้าเกิดว่าต้นเนี่ย อย่างเช่นต้นนี้นะครับ นั่นต้นโน้นด้วยนะ มันเริ่มกินยอดหมดเลย ทีนี้เราจะตัดแต่งไงก็แล้วแต่นะ มันจะกิน มันเลือกเฉพาะต้นรากที่สมบูรณ์ รากที่สวยๆ อย่างเช่น แล้วดูต้นโน้นนะครับ ต้นโน้นนะครับ มีแค่รากแค่สองเส้นเนี่ยนะครับ แต่ไม่เป็นอะไรนะครับ ต้นข้างในนั่นแหละ นั่นแหละ มีราก มีรากไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ไม่ยอดไม่เป็นอะไร ไม่มีอะไรกิน นะครับ ต้นนี้ รากสมบูรณ์ก็ดูดีอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่ากินยอดไปแล้วหรือยัง เพราะว่าตั้งนานแล้วนะครับ ยอดไม่แตกใหม่ขึ้นสักที ดูดูแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้ เนี่ย ตั๊กแตนบ้างอะไรบ้างมากิน ลงเสียหายหมดเลย โอ้โห เวรกรรมมาก เซ็งมากเลยในที่นี้ เยอะแยะมาก ก็ ไม่รู้จะทำไง ก็เลยถ่ายคลิปมาให้ดูว่า อุตส่าห์แต่ง อุตส่าห์ตัด แล้วก็ทำเพาะชำเอาไว้เยอะแยะมาก ทำกระถางเอาไว้เยอะแยะมาก แต่มันก็ ไม่ไม่ทันกับพวกวัชพืชนะครับ สัตว์ตัวเล็กๆเนี่ย มันก็เลยมาแย่งกินหมดเลย นะ มันมากินหมดเลย น่าเสียดายมาก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยทำใหม่ สาธุ สาธุ